ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทยบายฉีดสไตล์ประจำวันที่ 28 กันยายน 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้ทีมชาติไทยเตรียมตัวให้ดีเมื่อ FIFA ได้รับข้อเสนอเพิ่มทีมบอลโลก 2030 เป็น 64 ทีมในครั้งนี้เพิ่มอีกครั้งซึ่งทีมชาติไทยมีลุ้นจะได้ร่วมศึกในครั้งนี้เมื่อข้อเสนอขยาย ทีมฟุตบอลโลกปี 2030 ถูกนำมาพิจารณากันอีกครั้งหลังจากที่สมาพันธ์ฟุตบอลอเมริกาใต้หรือว่าคอมเมโบเสนอให้ FIFA เพิ่มจำนวนทีมในสู่รอบสุดท้ายจาก 48 ทีมที่จะเริ่มใช้ในฟุตบอลโลกปี 2026 เป็น 64 ทีมเพื่อฉลองครบรอบ 100 ปีฟุตบอลโลกซึ่งอาเรอันโดส โดมิงเกสประธานคอมเมโบได้เข้าพบกับจานนีอินฟานติโนท่านประธาน FIFA ที่นิวยอร์กพร้อมกับให้เหตุผลว่าไม่มีใครถูกควรทิ้งไว้ข้างหลังและอยากจะเห็นชาติสมาชิกจำนวนมากขึ้นได้สัมผัสเวทีที่สุดของโลกในครั้งนี้แต่อย่างไรก็ตาม FIFA เองนั้นก็ยังคงไม่ได้มีการกำหนดว่าจะบรรลุข้อตกลงนี้เข้าสู่วาระการประชุมอย่างเป็นทางการไหมแม้ FIFA จะมีหน้าที่ต้องรับฟังข้อเสนอจากชาติสมาชิกในครั้งนี้ก็ตามทีแต่ก็ยังคงมีเสียงคัดค้านโดยเฉพาะจากคณะของชาติยุโรปที่กังวลใจนะว่าจะเพิ่มทีมมากเกินไปอาจจะลดคุณภาพด้านการแข่งขันและก็ทำให้รอบคัดเลือกนั้นหมดความเข้มข้นโดยฟุตบอลโลกในอดีตเคยมีการขยายทีมมาแล้วหลายครั้งโดยเริ่มจาก 13 ทีมในปี 1930 ที่อุรุกวัยก่อนจะขยายเป็น 16 ทีมในปี 1954 และก็เพิ่มเป็น 24 ทีมในปี 1982 ที่ประเทศสเปนต่อมาในปี 1998 ที่ประเทศฝรั่งเศสขยายอีกครั้งเป็น 32 ทีมและในปี 2026 ที่สหรัฐแคนาดาและก็เม็กซิโกจะเพิ่มขึ้นเป็น 48 ทีมมากที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ในครั้งนี้โดยตามการรายงานข่าวของ The Guardian หากว่าฟุตบอลโลกปี 2030 มีการเพิ่มเป็นจำนวน 64 ทีมจะทำให้กว่า 30% ของทีมชาติสมาชิก FIFA จากทั้งหมด 211 ประเทศจะได้สิทธิ์เข้ารอบสุดท้ายและก็โควต้าของแต่ละทวีปจะขยายเพิ่มขึ้นทันทีรวมถึงเอเชียที่มี 85 ทีมในปี 2026 ก็จะได้เพิ่มขึ้นอีกในครั้งนี้ สถานการณ์นี้ทำให้หลายฝ่ายตั้งคำถามว่าอาจจะเป็นโอกาสทองของทีมชาติไทยในครั้งนี้หรือไม่ เนื่องจากที่ผ่านมาทัพช้างศึกทีมชาติไทยยังไม่เคยผ่านเข้าไปสู่ฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายในครั้งนี้เลยสักทีแต่หากว่าโควต้าเอเชียเพิ่มขึ้นโอกาสก็มีมากขึ้นในทางทฤษฎีนะอย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญที่สุดก็คงจะเป็นผลงานในสนามกับทางด้านของทีมชาติไทยต้องพัฒนาศักยภาพเพื่อที่จะแข่งขัน กับชาติชั้นนำของเอเชีย หากว่าหวังจะคว้าตั๋วในการลุยเวทีฟุตบอลโลกที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ ทางนี้ข้อเสนอดังกล่าวยังอยู่ในเพียงแค่ขั้นตอนการหารือ และก็ไม่ได้ถูกบรรจุเข้าสู่ภาระหลักนะฮะในการประชุมกับพนักงานสภา FIFA ที่ ซูริกในช่วงเดือนหน้า ซึ่งแฟนบอลยังต้องติดตามกับทางของท่าทีจากทุกฝ่ายต่อไป ในขณะเดียวกันฟุตบอลโลกปี 2026 จะเป็นครั้งแรกที่มี 48 ทีมเข้าร่วมการแข่งขันอย่างเป็นทางการในครั้งนี้แต่ผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะในปี 2030 นั้น ถ้าเกิดว่าเป็น 64 ทีม ไทยก็มีโอกาสไม่ใช่น้อยเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเอเวอร์สแบรกเปิดรังดับโอสไตล์คิว 1-0 เมเกลสันลงสำรองนะ โดยเอฟฟาเอสเวอร์แบรกนะฮะเปิดรังเฉือนชนะโอสไตล์คิว 1-0 ศึกฟุตบอลบุนเดสลีกา 2 ของเยอรมนีในฤดูกาล 2025 matchday ที่ 7 เมื่อวันที่ผ่านมา โดยเกมนี้เจ้าถิ่นเอเวอร์สแบรกได้ประตูนะฮะชัยจากตัวสำรองออตโต้สเตนเก้ทำให้เอสฟาลเอสเวอร์แบรกแข่ง 7 นัด ชนะไป 5 เสมอ 1 แพ้ไป 1 มีทั้งหมด 16 แต้ม รั้งรองจ่าฝูงของตารางคะแนน โดยมีแต้มเท่ากับเอสฟาลดัฟตัชทีมจ่าฝูง แต่ผลต่างประตูได้เสีย ดัฟตัดดีกว่า 2 ประตู ด้านนิโคลัส มิเคลสันฟูลแบ็กทีมชาติไทยเกมที่แล้วมีชื่อเป็นตัวสำรอง แต่ว่าไม่ได้ลงเล่น ส่วนเกมนี้มีชื่อเป็นตัวสำรองได้ลงเล่นในสนามนาทีที่ 76 นะฮะ แทนที่ยานสแกนเบอร่าในตำแหน่งแบ็คขวาทำให้นิโก้ลงเล่นในลีกรองของเยอรมนีไปแล้วมากถึง 4 นัด รวมทั้งสิ้น 69 นาทีสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของเอสฟาลเอเวอร์สแบรกนั้น จะออกไปเยือนมัสเนเบิร์กในศึกบุนเดสลีกา 2 ของเยอรมนีในนัดที่ 8 วันอาทิตย์ที่ 5 ตุลาคม เวลา 18:30 น.ตามเวลาของประเทศไทย ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์ทางด้านของนิโคลัส มิเกลสัน นักเตะตัวแทนของไทยของเรากันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเปิดทางด้านของฝั่งสติทาวเส้นช่วยพลังการถล่มลำพูนนะ เมื่อเช็คฟอร์มแนวรุกตัวความหวังของม้าเหล็ก หลังจากที่ช่วยทีมปลดล็อกชัยชนะนัดแรกในลีกสูงสุด โดยงานนี้มาเปิดสถิติของแอนดรอสทาวเซนปีกของพลังการ FC หลังจากที่ช่วยทีมเปิดบ้านเอาชนะลำพูนบาริเออร์ไป 4-0 ศึก BYD ซีเรียนซิกลีกวันในฤดูกาล 2025 แมตช์วีคที่ 6 นะ โดยแข้งชาวอังกฤษในวัย 34 ปีได้ลงสนามเป็น 11 ตัวจริง พร้อมกับสวมปลอกแขนกัปตันทีม ก่อนที่จะช่วยทีมเก็บ 3 แต้มแรกในลีกสูงสุด หลังจากผ่านการแข่งขันมาแล้ว 5 เกม ซึ่งสถิติที่ตัวทำได้มีดังต่อไปนี้ ลงสนาม 90 นาที ยิงไป 1 ประตู แอสซิสต์ 1 ประตู ยิงตรงกรอบ 1 ต่อ 1 ครั้ง หรือ 100% จ่ายบอลแม่นยำ 13-15 ครั้ง หรือ 87% สร้างโอกาส 2 ครั้งสะบัดบอล 35 ครั้ง เลี้ยงบอลสำเร็จ 1-1 ครั้ง หรือประมาณ 100% แท็กเกิล 2 ครั้งสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของพลังการ FC นั้นจะออกไปเยือนการท่าเรือ FC ในวันที่ 4 ตุลาคม เวลา 19 นาฬิกาณ สนามแพสเตเดียมต่อไป ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์กันด้วยครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อารัตไงส่งผลงาน 3 น้องใหม่ไทยลีกอยุธยาฟอร์มเด่นส่วนชลบุรีพลังการยังต้องลุ้นเหนื่อยนะเมื่องานนี้ผ่านไปแล้ว 5 นัดในศึกฟุตบอล BYD ซีเรียนจิกลีกวันในฤดูกาล 2025 3 ทีมน้องใหม่อยุธยาพลังการและก็ชลบุรีเผยชั้นเชิงแตกต่างกันไปอยุธยาคือทีมเดียวที่คว้าชัยชนะได้ขณะที่ฉลามชลยังคงไร้ชัยและก็รั้งรองบ๊วยของตารางคะแนนศึกฟุตบอลลีกสูงสุดของเมืองไทยหรือว่า BYD ซีเรียนซิกลีกวันในฤดูกาล 2025 ผ่านพ้นไปแล้วมากถึง 5 เกมแรกไปแล้วไฮไลท์สำคัญอยู่ที่ผลงานของ 3 พี่น้องทีมน้องใหม่ที่เพิ่งจะเลื่อนชั้นขึ้นมาได้แก่อยุธยาพลังการและก็ชลบุรีซึ่งต่างเผชิญความท้าทายในระดับสูงสุดแตกต่างกันออกไปโดยตารางคะแนนหลังผ่านไป 5 นัดแรกของ 3 น้องใหม่นั้นก็จะมีอันดับ 8 อยุธยาแข่งไป 5 นัด ชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ไป 1 ยิงไป 10 เสียไป 9 อันดับที่ 14 พลังการ FC แข่งไป 5 นัด ชนะไม่มีเสมอ 3 แพ้ 2 ยิงไป 4 เสียไป 8 อันดับที่ 15 เป็นชลบุรี FC แข่งไป 5 นัด ชนะไป 0 เสมอ 2 แพ้ไป 3 ยิงไป 2 เสียไป 7 ประตู โดยการนี้ทางด้านของทางฝั่งนะผมประเด็นที่น่าสนใจนะฮะคืออยุธยายูไนเต็ดนั้นเป็นน้องใหม่ทีมเดียวที่คว้าชัยได้และก็ทำประตูมากที่สุดในกลุ่มน้องใหม่คือ 10 ประตูมากพอๆกับทรูแบงคอกและก็ตามหลังบุรีรัมย์ 14 ประตูทีมเดียวเท่านั้นทั้ง 3 ทีมใช้โค้ชชาวไทยทั้งหมดได้แก่จักริดสิริวัฒนศาสตร์อรุณตุลวัฒนากูลจากอยุธยาดุสิตเฉลิมแสนผัดพลังการและก็ธีรศักดิ์โพอ้นจากชลบุรีโดยล่าสุดนั้นพลังการมีการแยกทางกับโค้ชองไปแล้วมูลค่าทีมจากข้อมูล Transfer Market พลังการ FC 4.88 ล้านยูโรหรือประมาณราว185 ล้านบาทสูงสุดในบรรดาน้องใหม่และก็ติดอันดับ 5 ของลีกชลบุรี FC 4.10 ล้านยูโรหรือราว155 ล้านบาท อยุธยายูไนเต็ด 2.93 ล้านยูโรหรือราว111 ล้านบาทโดยโปรแกรมนัดที่ 6 วันที่ 17 กันยายนทั้ง 3 ทีมเล่นในบ้านพร้อมกันอยุธยายูไนเต็ดนั้นพบกับทางด้านของฝั่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดชลบุรี FC พบประจวบ FC พลังการ FC พบกับทางด้านของลำพูนวอริเออร์ในขณะนี้ก็เป็นว่างานนี้ผลงาน 3 ทีมน้องใหม่ไทยลีกนะฮะก็ยังลุ่มมุนดอนอยู่แต่ว่าที่เจ๋งที่สุดก็คือทางด้านของทางฝั่งอยุธยาที่ติด1ใน 10 ในครั้งนี้อยู่นั่นเองนะจากการแข่งไป 5 นัดในครั้งนี้และนี่ก็เป็นที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทยบายอิชิสไตล์ประจำวันที่ 28 กันยายน 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ